เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะมาถึงคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ถักนะคะช่วงลายได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนนะคะถึงการลดช่วงแขนนะคะลดใต้ท้องแขนนะคะว่านะคะจะทำกันยังไงฮะส่วนของแอนนี่นะคะแอนนี่ก็จะถักขึ้นมานะคะ4ช่วงลายนะคะ ถักเป็น3ช่วงลายก่อน1 2 3ส่วนช่วงลายที่4นะคะเราจะถักมาถึงแถวที่มันมีช่องโป่งนี่นะคะช่องว่างนี้นะคะ3แถว1 2 3นะคะ ก็ตรงขามันอันเนี้ยตรงขาตรงนี้นะคะก็จะเป็น โซ่5นะคะทีนี้นะคะเราจะมาเริ่มทำการนะคะลดใต้ท้องแขนนะคะก็คือสังเกตนะถ้าสมมุติเรานับจากตรงนี้เป็นแถวที่1เนาะ1 1ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงขาตรงนี้นะคะ1มันไม่โฟกัสเลย อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะก็คือดอกหนึ่งนะคะถักมาจนถึงแถวที่8นะคะ เราก็จะทำการ ลดช่วงแขนนะคะพอมาถึงตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะเริ่มนะคะ เราก็จะเริ่มพลิกกลับนะคะทีเนี้ยเราจะทำการ ลดห่วงนะคะก็คือเลื่อนห่วงนั่นเองนะคะเลื่อนห่วงนะคะ2ห่วงนะคะ อย่างนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ เราจะทำการเลื่อนห่วงนะคะให้นะคะ มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราทำการเลื่อนห่วงนะคะตรงนี้นะคะ เราจะไม่ ถักโซ่ขึ้นมาแต่ว่าเราจะเลื่อนห่วงขึ้นมา2ห่วงนั่นเองนะคะแล้วเสร็จทีนี้นะคะในแถวนี้นะคะเราก็จะทำการ โซ่2ค่ะ1 2นะคะ เอามืออาจจะดำนิดหน่อยนะคะทุกคน <laughs> นะคะพอเราทำอย่างนี้นะคะเราก็จะทำการโซ่2นะคะเสร็จแล้วก็ข้ามมานะคะข้ามมาตรงหลักนี้นะคะ หลักนี้นะคะพอเราพันหัวเข็มแบบนี้เราก็จะ พอครึ่งคอนะคะ ก็จะคือจะเป็นแบบนี้นะคะพอครึ่งคอ ทำแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพอ1คอ2ครั้ง นี่นะคะ พอครึ่งคอ2ครั้งนะคะมันก็จะรวมเป็น4นั่นแหละค่ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็น นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะอันนี้คือเราลดห่วงมา2ห่วงเสร็จแล้วตัวนี้ก็เป็นโซ่2นะคะแล้วก็ข้ามมาตรงหลักนี้เลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นโซ่7นะคะ ต่อไปเราก็จะทำโซ่7นะคะ โซ่7ก็1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิม นะคะควักธรรมดาโซ่3โซ่3ทำแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ โซ่7 1 2 3 4 5 6 5 6 7ก็ แบบนี้นะคะ พอ1คอ2ครั้ง เสร็จแล้วก็ แบบนี้นะคะก็จะเป็นช่องทึบนั่นเองนะคะ แล้วก็โซ่7 4 5 6 7แล้วก็พอ1คอ1 2 3ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะทำเป็น ลูกสับปะรดเหมือนเดิมเลยนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะด้านขอบนะหลังจากนี้นะคะเราก็ทำขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจน ไปถึงแถวสุดท้ายเลยนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะพอเรากลับด้านมานะคะแล้วก็โซ่3 1 2 3แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็นะคะข้ามจากหลักนี้มานี่เลยนะคะ มาตรงนี้เลย พอ1คอเลยนะคะเสร็จแล้วก็มาตรงขาตรงนี้นะคะ ปึ๊บ พอ1คอ2ครั้ง แล้วก็นับขึ้นมา1 2 3มาลงหลักที่4นะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทางด้านขอบแขนมันก็จะเริ่ม slope ขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x ในช่องนี้ แล้วก็โซ่3 1 2 3ก็จะได้อย่างนี้แล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7นะคะเสร็จแล้วก็ในขานี้นะคะแล้วก็นับขึ้นไป1 2 3หลักที่4นะคะ เสียบลงไป พอ1คอเสร็จแล้วในระหว่างช่องก็พอ1คอ2ครั้ง แล้วก็ อย่างนี้นะคะ งานที่ได้มันก็จะเป็นปกติธรรมดาเพียงแต่ว่าเราจะลดแค่ด้านขอบสองข้างนั่นเองนะคะแล้วเราก็ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราทำจบแถวนะคะตรงนี้นะคะมันก็จะเริ่มสโลปขึ้นมาอย่างนี้นะคะสองข้าง ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูแถวถัดมานะคะ 1โซ่3ตรงนี้1 2 3นะคะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะข้ามมาหลักนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะพอ1คอ1 2 3แล้วก็4นะคะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเริ่มสโลปเข้ามาแล้วนะคะเสร็จแล้วก็โซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ ควักธรรมดา นะคะ1 2 3 4 5 5 6 7แล้วก็ พอ1คอนะคะ ในหลักนี้ ในขานะคะ แบบนี้นะคะ1 2 3แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เป็น4นะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็พอ1คอนะคะ ทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เนี่ยนะคะงานที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะคะแล้วก็วางให้ดู นี่อันนี้คือด้านข้างนะคะ ด้านดอกก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะอ่ะเราทำไปจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อเราทำจนครบแถวนะคะเสื้อนะคะตัวเสื้อมันก็จะสโลปขึ้นไปแบบนี้นะคะ สองข้างก็จะเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำแถวต่อไปเลยนะคะวิธีการทำแถวต่อไปเนาะนะคะก็ โซ่3ค่ะ1 2 3แล้วก็พลิกกลับนะคะเสร็จแล้วก็ พอ1คอนะคะตรงนี้นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่2ค่ะ1 2นะคะ แล้วเราก็ข้ามนะ มาลงหลักนี้เลยนะคะ หลักนี้นะคะ แล้วก็พอ1คออีก2ครั้ง แล้วก็ จิ้มลงตรงนี้นะคะก็จะได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็น โซ่2นะคะไม่ต้อง3แล้วค่ะเพราะว่าเราทำครบแถวแล้วนะคะแล้วก็ ข้ามมาตรงขานี้เลยนะคะ เป็นพอ1คอ4ครั้งเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยเนาะนะคะตรงนี้คือปกติเราจะเว้น3เพื่อจะทำขานี้นะนี่เราไม่ต้องเว้นละแล้วก็ทำ2เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่2นะคะ ตรงนี้เราจะเป็นโซ่2ทั้งหมดนะคะ โซ่2 นี่นะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ข้ามมาหลักนี้ ทำตรงขามัน แบบนี้นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโซ่2 1 2แล้วก็ ข้ามมาหลักนี้ แบบนี้ ไม่ได้ พอหนึ่งคอ ลงหลักนี้นะคะ นี่ชิ้นงานนะคะเขาจะเป็น ประมาณนี้อันนี้ขอบแขนเนาะ แล้วก็งานนะคะอ่ะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ อ่ะจบงานแล้วนะคะเราก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็แถวถัดมานะคะแล้วก็โซ่3นะคะ1 2 3นะคะเสร็จแล้วก็พลิกกลับนะคะ ตรงนี้ก็โซ่3นะคะ1 2 3นะคะ แล้วก็ พอมาถึงแถวนี้นะคะเราก็ทำการโซ่3นะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับนะคะแล้วก็รวบห่วงตรงนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วก็ข้ามมาหลักนี้ ก็ทำเหมือนเดิมทีนี้นะคะเราก็จะทำเป็นช่องทึบ ช่องโป่งนะคะไปจน จบแถวเลยนะคะ ซ้ายขวาทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนจบแถวและทำไปจนกว่านะคะจง เราจะพอใจนะคะว่าตรงช่วงคอเราจะเอาสูงเท่าไหร่เนาะนะคะเพราะว่าหลังจากแถวนี้นะคะตรงที่เราเว้าเข้ามาตรงนี้นะคะมันจะเริ่มตรงๆขึ้นไปแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรยากนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้จะทำเป็นคร่าวๆให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ งานที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะช่วงที่เว้าเข้ามาก็จะประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้วนะคะต้องเว้าเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำไปจนจบแถวเลยนะคะสำหรับ ช่องทึบช่องโป่งนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะไม่ใช่ลายสับปะรดแล้วนะคะมันก็จะเป็นลายสลับกันแบบนี้นะคะ นี่ ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ เอาละค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะคะเสร็จแล้วแถวต่อมานะคะเราก็โซ่2นะคะ1 2นะคะแล้วก็พลิกกลับนะคะเสร็จแล้วเราก็รวบตรงนี้นะคะเป็น1ห่วงนะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ถัก ในนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็ พอ1คอนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็โซ่2นะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งแถวนี้นะคะจะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะ รวบห่วงตรงนี้นะคะเพราะหลังจากนี้นะคะมันก็จะถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะด้านแขนนะคะมันก็จะตรงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตรงขึ้นไปแล้วก็ถักยาวไปถึงคอนะคะทีนี้พอเราพอใจแล้วนะคะพอเราถักอันนี้ไปได้พอประมาณแล้วนะคะ สมมุติเราจะถักขึ้นไปสักประมาณ นับจากตรงนี้นะคะนับจากแถวนี้นะคะแถวที่มันรวบเอาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันรวบเอาทั้งหมดเนี่ยเราจะถักขึ้นไปประมาณ ถ้านับจากตรงนี้ก็ไปประมาณ1 2 3 4 5ประมาณสัก 5-6 แถวนะคะแล้วก็จะถึงช่วงที่มันเว้นคอนะคะแล้วก็นะคะหรือใครจะเอามากกว่า6แถวเป็น7แถว8แถวได้เลยนะคะเสร็จแต่ว่าตรงด้านขอบแขนเนี่ยเราจะไม่ทำ slope แล้วนะคะหลังจากแถวนี้เราก็จะทำตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะอ่ะเพื่อนๆลองถักนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะตอนที่ แบ่งด้านคอนั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกคนนะคะเมื่อเราถักนะคะตรงช่วงนะคะตรงช่วงอกเนี่ยนะคะขึ้นมาได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะความสูงของอกนะคะแล้วก็นะคะอันนี้ก็ทำให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะสำหรับช่วงแขนแล้วก็ช่วงไหล่นะคะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งนะคะ ตรงแขนมันก็จะเว้าแบบนี้เนาะนะคะก็จะเว้าขึ้นมาแบบนี้นะคะส่วนคอนะคะส่วนช่วงคอก็จะสูงขึ้นไปประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้ถ้าใครมองว่านะคะคอมันอาจจะต่ำไปคอแบบมันอาจจะโป๊อย่างเงี้ยเราก็จะไปเก็บคอตอนที่เราแบบว่า ทำลายรอบคอนี่นะคะซึ่งนะคะอันนี้ทำให้ดูข้างหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการลดช่วงคอเนาะนะคะแขนก็อย่างที่เห็นค่ะพอเราทำเว้าเข้ามานะคะพอหลังจากนั้นมันก็จะตรงขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วนะคะ หลายคนอาจจะถามว่านะคะเวลาเราจะกำหนดช่วงคอนะคะกำหนดช่วงคอนะคะเราจะนับยังไงแล้วแต่เลยนะคะคือใครต้องการคอกว้างคอแคบเนี่ยคือเราสามารถที่จะทำนับหลักตรงนี้เข้ามาเองได้เลยนะคะอันนี้ถักจากตรงนี้นะคะเราจะนับจากตรงนี้เนาะนะคะขึ้นมา6แถวนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะแล้วเราก็จะเริ่มแถวที่7เนี่ยนะคะอันนี้ก็จะนับจากด้านขอบนี้มานะคะช่องทึบนะคะอันนี้จะนับมา1 2 3 4 5 6 7นะคะซึ่งนะคะระหว่าง ระหว่างช่องนี้มันก็จะใช้2ช่วงลายนะคะก็คือ7แถวนั่นเองนะคะแล้วก็ถักค่อยๆ slope ขึ้นไปแล้วก็ตรงขึ้นไปส่วนความยาวนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าใครจะทำถ้าอยากจะได้แคบนะคะเราก็ทำขึ้นไปไม่สูงมากนะคะแต่ถ้าอยากจะได้คอกว้างๆหน่อยก็ทำขึ้นไปสูงได้อีกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็ดูลายกันก่อน อันนี้นะคะอันนี้มันเป็นช่อง ที่มันเป็นด้านอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้คือด้านถูกเนาะนะคะเราเริ่มต้นก็คือฝั่งนี้อันนี้เริ่มจากด้านขอบนอกนะคะแต่ว่าพอเราจะมาทำฝั่งนี้ลายมันต้องเหมือนกันนะเราก็เลยจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะเหมือนกันเลยค่ะนะคะวิธีการทำนะคะอันนี้ก็จะนับเข้ามานะคะก็คือนับช่องทึบนะคะเข้ามา1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วในช่วงตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นช่วง slope เนาะนะคะเราก็จะนับตรงนี้นับเป็น8เลยนะคะแต่ว่าแถวจริงๆเราจะถักแค่7พอนะคะอ่ะเราก็มาดูกันนะคะ1เราก็จะนับช่วงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะนี่นะคะ เราก็จะเริ่มจากตรงนี้เนาะนะคะเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะที่เรานับเข้ามานะคะ ก็คือจำง่ายๆนะคะก็คือเราจะนับเข้ามา2ช่วงลายแบบนี้นะคะเราให้มันอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะมันก็จะอยู่แถวนี้นะคะอ่ะวิธีการเริ่มต้นก็คือนะคะ อันนี้ก็จะใช้วิธีการต่อด้ายนะคะต่อไหมก่อนนะคะแล้วก็ล็อกไหมนะคะ วิธีการล็อกก็ ทำแบบนี้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะก็ โซ่ค่ะ โซ่2นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะสลับสับวางนะคะ1 2 3อันนี้ก็คือทำง่ายๆนะคะมันจะยากเฉพาะตอนที่ slope ขึ้นไปเองนะคะตอนที่ช่วงคอช่วงนี้นะคะเนี่ย มันจะยากนิดหน่อยเองนะคะเสร็จแล้วก็โซ่2เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะส่วนฝั่งแขนนะคะเราก็ทำฝั่งแขนด้านนอกนะคะแล้วก็ทำตรงๆขึ้นไปเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวงานมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเห็นไหม มันก็จะ slope ขึ้นไปแล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราทำไปจนจบแถวเลยนะคะ นะคะจบแถวนะคะงานก็จะได้ประมาณนี้ แถวต่อมานะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะโซ่5 1 2 3 4 5นะคะแล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นช่องโปร่งนะคะแล้วก็สลับสว่างกันระหว่างทึบกับโปร่งเนาะ ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ข้ามหลัก แบบนี้ โซ่2ในช่องว่าง แล้วก็พอ1คอ โซ่2พอ1คอ4ครั้ง โซ่2แล้วก็โซ่2ตรงนี้นะคะ อันนี้มันจะมาถึงตรงสุดท้ายแล้วเนาะนะคะเราก็จะทำ โซ่พอ1คอ1 2นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะทำเป็นพอ ครึ่งคอนะคะ ก็คือไม่ต้องปลด2อันนะคะ ก็คือรวบไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็พอ1คอตรงนี้นะคะ ข้าม2หลักนี้นะคะ มาลงตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ปึ๊บปึ๊บนะงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะค่อยๆสโลปขึ้นไปนะคะ แถวต่อมานะคะ เราก็โซ่3ค่ะ1 2 3นะคะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ พลิกกลับนะคะ แล้วเราก็ ข้ามมานะคะ มาลงหลักนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอ1คอนะคะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ พอ1คอ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่2แบบนี้นะคะ โซ่2แล้วก็ขั้นด้วยพอ1คอ4ครั้ง แบบนี้นะคะ ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ พอ1คอนะคะ สุดท้าย4แล้วก็ตอนสุดท้ายแล้วก็ปักอย่างนี้นะคะนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ โซ่5 4 5นะคะ แล้วก็ กลับด้าน แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ สับวางกันแบบนี้นะคะ โซ่2พอ1คอ3 4 1 2โซ่ พอ1คอ1 2 3ก็พอ1คอ4โซ่2แล้วก็ข้ามหลัก1 2 3แล้วก็4นะคะแล้วก็พอ1คอ โซ่2ก่อนนะคะแล้วก็มาถึงตรงนี้1 2 3 4นะคะส่วนตรงนี้นะคะเราก็ โซ่2ก่อนเราไม่ใช่โซ่สิแล้วก็เราก็จะทำการรวบห่วงเนาะนะคะพอ1คอนะคะตรงนี้นะคะ นับ1 2มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ปลดแค่2ห่วงก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ มาตรงนี้อีกอันนึงนะคะตรงเนี้ย อีกอันนึงนะคะ อันนี้เป็นการรวบห่วงนั่นเองนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้แก้ไขนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็น พอเราทำ แบบนี้เสร็จนะคะแล้วก็โซ่2โซ่2เสร็จแล้วเราก็ ลงตรงหลักนี้นะคะ ปลดแค่2ก่อนนะคะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะแล้วก็แทงอีกอันนึง แล้วก็ปลด2แล้วค่อยรวบทีเดียวนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะแถวนี้ก็ทำตรงขึ้นไปเลยโซ่3นะคะแล้วก็พลิกกลับนะคะแล้วก็1 2แล้วก็3ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะวิธีการมันก็จะได้แบบ เห็นไหมคะมันก็จะ slope ขึ้นมาแบบนี้นะคะก็คือแถวที่เอ็นเนี่ยทำก็จะเป็นแถวนี้ละนะคะแถวก็แถวนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นพอหลังจากนี้ก็ทำตรงๆขึ้นไปเลยทำตรงๆขึ้นไปจนกว่านะคะจะพอใจนะคะว่าเราจะเอาสักกี่แถวดีนะคะด้านหลังนะคะอันนี้คือเป็นชิ้นหน้าเนาะนะคะชิ้นหน้านะคะแล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะเราก็ทำแบบนี้แหละค่ะนะคะ ทำขอบแขนแบบนี้แต่ว่าช่วงข้างหน้าแบบนี้เราอาจจะทำสูงขึ้นมาหน่อยนะคะด้านหน้ามันจะต่ำกว่านะคะในช่วงเว้าคอด้านหลังก็ให้มันสูงกว่านิดหน่อยแล้วก็แล้วค่อยแยกตรงแขนที่เราจะเย็บติดกันนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้แล้วก็บางคนอาจจะมีแบบว่าเทคนิคอะไรที่แบบว่ามาเสริมเติมแต่งให้เสื้อมันดู กิมมิคอะไรเยอะแยะมากมายขึ้นนะคะแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจน จบแถวเลยนะคะ แบบนี้เราก็ทำตรงๆขึ้นไปนะคะ ทำขึ้นไปจนกว่าเราจะได้ แถวครบนะคะได้เท่ากันนะคะนี่นะคะได้แบบนี้ซึ่งแอนนี่นะคะจะนับจากจุดตรงนี้จุดที่เรา slope ขึ้นไปนะคะจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ่ะได้14แถวอันนี้ได้กี่แถวแล้วนะคะเราจะเริ่มจากตรงนี้1 2 3 4 5เดี๋ยวอันนี้จะทำให้ครบ14แถวนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะ เอาละค่ะเมื่อเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะช่วงแขนนะคะก็จะเว้านะคะ แล้วก็นะคะอันนี้คือชิ้นหน้านะคะก็คือช่วงคอมันก็จะเว้าขึ้นแบบนี้นะคะส่วนชิ้นหลังนะคะเราก็ถักชิ้นหลังเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าทำช่วงนี้นะคะให้มันขึ้นมาถึงสักช่วงนี้นะคะเสร็จแล้วค่อยมาแยกนะคะตรงช่วงไหล่ที่เราจะต่อกันหลังจากนั้นนะคะเราก็นะคะนำ2ชิ้นมาประกบกันนะคะแล้วก็เย็บส่วนคอ ส่วนไหล่นะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเดี๋ยว ต่อไปแอนนี่จะมาสอนวิธีการเก็บคอแล้วก็เก็บแขนนะคะ